สวัสดีครับ คลิปนี้มาแบ่งปันนะครับ วิธีวิเคราะห์อาการเสียของ Oppo กรณี แบตเต็มนะครับ เสียบสายชาร์จและแบตขึ้นเต็ม กดเปิดขึ้นโลโก้แป๊บหนึ่งแล้วก็ดับนะครับ ดูนะฮะ ใส่นั่นนะครับ เห็นไหมฮะตัวนี้มาแล้วครับ นี่ ครับเสียบสายชาร์จ เห็นไหมฮะ เสร็จแล้วทำการเปิดนะครับ ผมจะกดเปิด นะครับ กดเปิดแป๊บหนึ่ง นะครับก็ดูนะครับ เป็นการวิเคราะห์นะครับสำหรับมือใหม่หัดซ่อมนะครับ ถ้าเครื่องมือยังไม่เยอะพอ นะครับ 1. ชาร์จขึ้นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ กดเปิดแล้วมารูปชาร์จอีกนะครับ หรืออาจจะวนโลโก้ก็ได้ นะครับ นี่มาแบตเตอรี่แล้วแบบนี้ นะครับ ตัวนี้อาการนะครับเกิดจากอะไรมาดูนะครับ ผมจะลองเปลี่ยนแบตเตอรี่ ดูนะครับ โดยใช้ตัวนี้ แบตสำรองของ vivo นะครับ แต่ขั้วแบตตรงกัน ทุกคนสามารถใส่ได้กันหมดนะฮะขอให้ขั้วแบตตรงกัน วิธีสังเกตดูตรงนี้ครับ นี่ฮะ ใครที่ไม่มี power supply นะครับ ใช้แบตสำรองหรือแบตเก่าๆ ของยี่ห้ออะไรก็ได้ ขอให้ขั้วตรงกัน Oppo Vivo ก็ได้ Huawei ก็ได้แล้วแต่นะครับ ไม่ต่างกันเท่าไหร่ นะครับ เสียบเข้าไป หลังจากนั้นนะครับ ดูนะครับผมจะกดเปิดนะครับ ดูนะครับ เป็นอาการยอดฮิตครับ ทั้งที่แบตมีพลังงานเกือบ 100% แต่ไม่สามารถเปิดเครื่องได้เกิดจากอะไรครับ เกิดจากแบตมันเสื่อมเห็นไหมฮะ มาละ นะครับ นี่มาละ ใช้แบตเก่านะครับ อาการนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับ เกือบ 100% นะครับ ขึ้นรูปแบตเต็มแล้ว นี่มาแล้ว นะครับ นี่คืออาการ แบตเสื่อมนะครับ เช็คเบื้องต้นง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราไม่มี power supply สามารถใช้ได้กับหลายๆรุ่นนะครับ Oppo Vivo Samsung Huawei นะครับ จะประมาณนี้ถ้าอาการนะครับ ถ้า อย่างที่ผมแจ้งก็คือว่าชาร์จแบตเตอรี่ขึ้นเต็มแล้วนะครับ เสียบสายชาร์จขึ้นรูปแบตเตอรี่กดเปิดแล้วดับกลับมารูปชาร์จคืนนะครับ แบตเตอรี่มีส่วนที่สุดนะครับ ก็คือเช็คแบบนี้ง่ายๆเบื้องต้นเลยนะครับ ลองทำดูนะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ ขอบคุณครับ